ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด
สวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังดูสำนวนต่างๆ ที่ใช้กับเตียงครับ ซึ่งจะมีประโยชน์มากสำหรับแม่บ้านครับ เช่น make the bed ที่แปลว่าจัดที่นอน หรือ turn down the bed เตรียมที่นอนก่อนการเข้านอน วันนี้มีอีกสำนวนหนึ่งคือ strip the bed S T R I P strip the bed ปกติแล้ว strip หมายถึงลอกหรือปอกครับ แต่เมื่อใช้กับ bed หมายถึงถอดผ้าปูออกจากเตียงเพื่อซัก และปูผ้าใหม่แทน สมมุติว่ามีแขกมาเยี่ยมบ้านเรานะครับ อยู่สักหนึ่งอาทิตย์ พอแขกไปแล้ว เจ้านายอาจจะสั่งแม่บ้านว่า please strip the bed please strip the bed ถ้าคุณเป็นแม่บ้านก็ต้องถอดผ้าปูที่นอนออกจากเตียง เพื่อนำไปซักนะครับ และคงต้องปูผ้าปูที่นอนใหม่ หรือ make the bed นั่นเอง แล้วถ้าเป็นแม่บ้านที่โรงแรมก็ต้อง strip the bed ทุกวันเช่นกันใช่ไหมครับ แม่บ้านทุกคนคงจำได้นะครับ strip the bed คือถอดผ้าปูที่นอนออกจากที่นอน ส่วน make the bed จัดที่นอนและ turn down the bed เตรียมที่นอนก่อนการเข้านอน ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ